น้องปลาคาร์ฟตัวเปื่อยหางเปื่อยครีบเปื่อยนะครับแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆตามที่สัญญาไว้เนาะเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับคลิปนี้คิดว่าไม่น่าจะยาวนะเพื่อนๆนี่ ผมจะบอกว่า นี่คือนะครับน้องปลาคาร์ฟอุ้ยน้ำขุ่นอีกแล้วอ่ะเพิ่งเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนไปใช่ไหม มันมี3ตัวนะเพื่อนๆ ตัวแรกเราเห็นแล้วก็คือเราแก้ไขไม่ทันนะครับวิธีสังเกตคือน้องปลาคาร์ฟเขาจะนอนนิ่งไม่ขยับเลยนะตัวที่น้องที่ผมช่วยไม่ทันนะคือน้องเขาจะแบบหนุนจะไปอยู่ไอ้ตรงกองตรงนั้นนะคือนอนนิ่งไม่มากินอาหารนะเพื่อนๆคือวิธีสังเกตเลยถ้าตัวไหนนอนนิ่งแล้วไปปีกวิเวกนะไม่มากินอาหารไม่ร่วมฝูงกับคนอื่นไม่ค่อยว่างนะสงบเสงี่ยมเจียมตัวรีบคัดออกมาแยกออกมาเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องมีก็คือกระมังนะฮะหรือว่าอ่างน้ำที่สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับแล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำทุกวันนะเพื่อนๆแล้วก็นี่มันจะมียาตรงนี้ก็คือเบทลีนนะครับเบทลีน blue แล้วก็ยาเหลืองนะ Yellow Aquarium นะอันนี้ก็คือตัวเนี้ยฆ่าเชื้อนะสีฟ้าสีเหลืองก็คือรักษาบาดแผลนะเพื่อนๆรักษาบาดแผลปลาหางเปื่อย นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเพื่อนๆใช้สำหรับปลาใหญ่ก็คือแบคต้านะเพื่อนๆแบคต้าตัวนี้ก็ใช้ได้ยาแรงเหมือนกันพวกปลาหางนกยูงตัวเล็กไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นปลาบอลลูนตัวใหญ่ๆปลาคาร์ฟใช้ได้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกลือ เนี่ยเกลือสมุทรควรมีติดบ้านไว้ซื้อมาเลยครับถุงละ100แบบใหญ่ๆ5กิโลหรือ10กิโลนี่แหละนะผมก็ซื้อมาถุงใหญ่ๆเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำใหม่ตักน้องออกมานะครับก็คือแยกออกมาจากฝูงนะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่ยาเหลืองนะไปสัก 2-3 วัน คือ ภายใน3วันนะครับใส่ยาเหลืองไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้าน้องเขาอาการดีขึ้นเราก็เปลี่ยนน้ำทุกวันไปเรื่อยถ้าน้ำขุ่นเมื่อไหร่ก็ให้รีบเปลี่ยนไปเลยนะครับโดยที่เปลี่ยนถ่าย 30-50% ขุ่นเยอะเอาออกเยอะขุ่นน้อยออก50เอาออก30ประมาณนี้เราจะใช้สถานการณ์ไม่มี fix ตายตัวแล้วก็ใส่ออกซิเจนให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปสัก5วันถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะดูหางยังเปื่อยครีบยังเปื่อยอยู่นะครับแต่ว่าลองหยอดอาหารให้น้องก่อนสักเม็ด2เม็ดดูนะว่าน้องเขาเนี่ยคือกินอาหารได้ไหมอย่างตัวของผมเนี่ย1ตัวไม่กินอาหารนะครับอีก2ตัวก็คือกินอาหารก็คือ2ตัวที่น้องรอดออกมานะครับคือต้องบอกว่าตัวแรกอ่ะผมเห็นช้าไป คือเห็นก่อนหน้านั้นแล้วอ่ะแต่ไม่ค่อยได้สังเกตไงเพราะปลามันเยอะถูกไหมเรามาเห็นอีกทีนึงเหมือนสายไปแล้วนะครับรักษาได้3วันก็น้องก็ไปเลยแล้วก็ผ่านมา5วันน้อง2ตัวเนี้ยกินอาหารได้ดีขึ้นแต่อาการหางเปื่อยตัวเปื่อยเนี่ยตัวผมไม่เปื่อยก็คือครีบด้านข้างเขาเปื่อยแล้วก็หางเปื่อยวิธีของผมก็คือใช้กรรไกรนะครับกรรไกรเรานี่แหละหากรรไกรคมๆแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ตัดครีบของเขาตัดหางของเขานะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลก็คือ น้องเขาเนี่ยสามารถงอกหางหรือครีบออกมาใหม่ได้นะแต่ว่าต้องใช้เวลานะเพราะว่าผมเคยเห็นคลิปคนจีน คนอินโดนีเซียนะแล้วก็คนมาเลนี่แหละก็คือ สายประกัดต้องบอกว่าสายประกัดสายที่ ส่งประกวดปลา เวลาเขาแต่งพวกหางพวกครีบเนี่ยครับคือเขาจะตัดเลยครับเขาอยากได้ตรงไหนให้มันเสมอเนี่ยเขาก็จะตัดไว้แล้วก็เลี้ยงแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วหางเขาก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆสีมันก็จะเฉียดขึ้นเรื่อยๆคือผมเคยเห็นตรงจุดนั้นผมก็เลยเอามาทำของน้องตรงนี้เพราะว่าผ่านไป5วันแล้วน้องกินอาหารได้จริงแต่ว่าตัวหางเขาอะมันยังเปื่อยอยู่ลงเรื่อยๆและเปื่อยเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าปล่อยไว้ในแช่ยาผมว่าโอกาสลามมีสูงผมก็เลยใช้วิธีตัดครับพอตัดปุ๊บก็อย่างที่เห็นเลยครับณตอนนี้คือน้องดีขึ้นตอนนี้คือ14วันแล้วที่อยู่ในกระมังนี้ถ่ายน้ำทุกวันนะครับใส่ตอนนี้ใส่อะไรบ้างนะ
ยาเหลืองกับเกลือ
ยาเหลืองกับเกลือนะครับอันนี้คือ6 โมงกว่านะจะทุ่มแล้วนะก็น้ำก็เริ่มดำอีกแล้วนะอันนี้คือน้องกินเก่ง ให้อาหาร 3-4 มื้อต่อวันเลยก็คือมันก็จะดำแล้วก็น้องก็จะถ่ายออกมาเยอะด้วยนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือ3วันแรกนะถ้าเขาไม่กินอาหารนะก็คัดแยกออกไปนะครับ5วันเนี่ยลองหยอดอาหารให้ถ้าเขากินเนี่ยเราก็ดูแผลว่าเปื่อยมันลามไหมนะครับคือเลย5วันถ้าเปื่อยลามตัดเลยครับตัดออกไปเลยนะฮะแล้วก็แรกๆน้องจะว่ายแบบเอียงๆนิดนึงเหมือนเขาจะทรงตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่พอผ่านไปสัก 2-3 วันน้องก็จะปกติเลยครับแล้วก็น้องก็รอดแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครบ15วันแล้วน้อง2ตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่กับเพื่อนเขานี่ เนี่ยน้องเขาก็จะเข้าไปอยู่กับเพื่อนเขานี่คือน้ำที่ผมทำไว้คลิปเมื่อวานนี้ถ้าใครดูเนาะน่าจะยังไม่ถึง24ชั่วโมงที่ลงไปนะก็คือเห็นไหมจากน้ำที่มันแบบขุ่นๆจุลินทรีย์นะครับตอนแรกยังไม่ได้เซตตัวตอนนี้คือเริ่มเซตตัวแล้วแต่ว่าจะให้เห็นผลจริงๆและใสมากกว่านี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ3วันนะเพื่อนๆ3วันไปแล้วนะแล้วก็จุลินทรีย์ในถังเนี่ยคือเขาสามารถ เจริญเติบโตแล้วก็ไปอาศัยอยู่ใน ceramic ring นะแล้วก็เปลือกหอยที่ผมใส่เข้าไปนะแล้วก็เขาก็จะเริ่มทำงานนะครับกินไนเตรตไนไตรท์แอมโมเนียนะครับแล้วก็ย่อยพวกขี้ปลานะครับส่วนหนึ่งน้ำก็จะใส่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ควรเติมน้ำทุก7วันนี่เอามาครับผม ตอนย้ายใหม่ๆจะบอกว่าน้องเขาแบบว่าโคตรนี่เลยครับโคตรแบบ กลัวเขาจะไปหลบอยู่ด้านใต้นะแต่ว่าณตอนนี้คือเริ่มออกมาแล้วก็ยังไม่ถึง24ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมลองเคาะ นี่วิธีเรียกคือแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคนะครับบางคนบอกว่าได้ปลามาใหม่แล้วไม่กินอาหารนะผมแนะนำนะได้ปลามาใหม่นะเพื่อนๆก็คือ ไม่ต้องให้อาหารเขานะครับประมาณ 5-7 วันคือช่วงกักโรค7วันนะผมเนี่ยกักไปวันเกือบ10วันนะเพื่อนๆน้องเขาไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ เราไม่รู้ว่าต้นทางหรือฟาร์มเนี่ยเขาให้อาหารน้องประเภทไหนอย่างไรถ้าไม่ได้ถามเนี่ยอาหารเม็ดยี่ห้ออะไรถ้าสมมติได้ปลามาปุ๊บเลยถึงแม้คุณจะเตรียมน้ำอะไรไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วใช่ไหม ปลาเขาอะเมื่ออาหารมันไม่ใช่ของที่เคยกินเนี่ยเขาจะไม่กินนะครับเขาจะต้องปรับตัวประมาณ3วันหรือว่า1อาทิตย์เลยนะครับแต่ถ้าอยากให้น้องกินอาหารนะต้องบอกว่าอดอาหารช่วงที่เรากักปลากักโรคนี่แหละครับเพราะว่าผมกักโรคเนี่ยผมก็เลยรู้ว่าน้องเขาว่าไม่สบายนะเพื่อนๆ อ่ะและวิธีที่ได้ปลามาวันแรกเลยอยากให้ปลาเชื่องก็คือ อย่างผมเนี่ยคือจะเคาะ นี่จะเคาะก็คือทำสัญลักษณ์จะเคาะหรือว่าจะเขย่าขวดก็ได้น้องเขาจะรู้แล้วก็จะกินนะครับอ่ะพอเราโยนอาหารให้ปุ๊บน้องก็จะมาขึ้นมากินแบบนี้เลยเห็นไหมน้องจะไม่กลัวนะครับบางคนบอกว่าน้องกลัวไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ของผมคือน้องเขาไม่กลัวแล้วนะมี ตอนนี้มี13นะในนี้อยู่นี่2 15ตายไปแล้ว2กับดาวโลกไป2นะครับ นี่สำหรับน้องปลาคาร์ฟน้องผมก็เป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดินะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับถ้าอยากให้น้องกินอาหารนะแล้วก็ของผมเนี่ย ให้อาหารประมาณ3มื้อถึง 4-5 มื้อแล้วแต่จังหวะแต่เมนหลักผมจะให้3มื้อนะเพื่อนๆแต่คนที่เขาขุนเลี้ยงปลาคาร์ฟให้ได้ตัวใหญ่ๆสวยๆจริงๆเนี่ยเขาจะ ผมเคยดูนะมีอยู่เจ้าหนึ่ง8มื้อมีอยู่คนหนึ่ง11มื้อแล้วคนที่ทำปลาคาร์ฟส่งประกวดนะครับก็คือ15มื้อต่อวัน <laughs> แต่ว่าระบบน้ำเขาต้องดีมากๆเลยนะเพราะว่าน้องปลาคาร์ฟเนี่ยเวลากินอาหารเขาจะกินเก่งครับเนี่ยให้เมื่อไหร่เขาก็กินเมื่อนั้นนะแล้วก็เขาก็จะถ่ายออกเยอะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะของผมเนี่ยคือ อ่าง220ลิตรนะเพื่อนๆ220ลิตรผมตอนแรกอัดมาเลยปลาคาร์ฟ17ปลาโกเมต3รวมเป็น20ผมถือว่าเยอะไปแต่ถ้าคนที่ไม่อยากขยายนะแล้วก็เลี้ยงได้สักปี2ปีเนี่ยคือ220ลิตรนะ6ตัวไม่เกินนี้อันนี้ก็เอามาแชร์กันเนาะ นี่เห็นไหมดูน้องโอ้โหกินใหญ่เลย น้องปลาคาร์ฟ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่า มันโดดไหมโดดครับ <laughs> ผมก็ยังกั้นปิดไว้อยู่เลยนะครับเพื่อนๆก็จากการที่หาข้อมูลมาแล้วก็สอบถามจากร้านที่ซื้อมาแล้วก็คุยกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับแล้วก็ไปแอบอ่านคอมเมนต์บ้างเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องปิดไว้หาตะแกรงไว้อย่างน้อย 2-3 เดือนบางถ้าดื้อจริงๆก็4เดือนนะฮะแต่โดยวิสัยแล้วคือปลาคาร์ฟเนี่ยเมื่อมันมีความผิดปกติของน้ำเช่นน้ำไหลเยอะจนเกินไปหรือว่าอากาศเปลี่ยนนะมันจะมีบางตัวซึ่งเขาก็จะโดดออกมาครับอาจจะเป็นโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับถ้าสังเกตดูไหมเวลาน้องเขากินนะครับคือน้องเขาจะขึ้นมาแล้วก็วุบวุบวุบคือบางตัวเขาไล่กันนะตอนแรกๆอ่ะเหมือนปลามันไล่กันแล้วเขาโดดออกมาจากอ่างผมอ่ะก็คือน้องตุยไปเพราะโดดตัวหนึ่งแล้วก็น้องตัวเปื่อยตัวหนึ่งนะครับที่น้องเขาตุยกับดาวไปนะครับก็ได้ไปอยู่กับนู่นแล้วในตะเข่งกลายเป็นอาหารให้มะเดื่อฝรั่งไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เฮ้ยสวยเลยเป็นไงชอบไหม
ชอบครับ
เพลินไหมเพลินไหมให้ปลาคาร์ฟนี่เพลินไหม
เพลินครับ
มัน
ให้วันหนึ่ง7-8 รอบเลยครับ
รู้สึกมันดื้อหรือว่ามันอะไรไหมหรือว่ามัน
มันดื้อ ปลาคนอื่นเขาแบบว่าค่อยๆมากินใช่ไหมแต่ของเรา
ว่ายสวยๆใช่ไหม
ว่ายสวยๆมาแบบเท่ๆสวยๆของเรานี่แบบอย่างกับจรวดเลยอ่ะ
ปลาจักรพรรดินี่จะค่อนข้างไวผมไปสังเกตหลายๆหลายๆบ่อแล้วนะเพื่อนๆคือน้องไปกินน้องจะคล้ายๆทำนองแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นตัวสายพันธุ์เดียวกันพวกปลาในใช่ไหมหรือว่าพวกตระกูลพวกปลาตะเพียนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคือกินน้ำแล้วเขาจะสะบัดหางแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตัวใหญ่ไปเห็นแล้วนะ มีอยู่คนนึงไปเห็น เขาเลี้ยงมา4 ปี4 ปีความยาวประมาณ50เซนนะเพื่อนๆแล้วแบบหางเขาอะคิดดูดิปลาใหญ่50เซนอะหางเขาพิ้วแล้วเขาจะว่ายช้าลงครับ จังหวะนั้นแหละที่ผมแบบต้องไปหามาเลี้ยงอะนี่เขาปุ๊บมาปุ๊บแล้วเห็นไหมบ้านใครปลาไม่เชื่องนะลองดูนะครับวิธีนะครับอยากให้เขามาใกล้ๆเราหรือว่าเวลาเรามานั่งขอบผมก็ชอบมานั่งตัดต่อตรงนี้แล้วก็นั่งดูเขาไปเรื่อยๆนะช่วงทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยน้องเขาก็จะมาให้เขาเห็นประจำเวลาให้อาหารก็จะยืนดูเขาเนี่ยให้เขาคุ้นชินแล้วเขาก็จะไม่กลัวนะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับเฮ้ยจับอีกแล้ว
นี่ให้สองตัวนี้ไง
ให้อะไร ให้สองตัวนี้สองตัวนี้ ปึ๊บ นี่ สองตัวนี้ก็อยู่กันสองตัวไม่ต้องแย่งกันนะครับ นี่เห็นไหมน้องก็จะกินวันนี้อยู่ทั้งวันกันแล้วก็5 มื้อแล้วมั้งเนี่ย นี่ให้ไปสอง
ให้สองให้สามเอง
5 มื้อเข้าไปแล้วปกตินี่ปลาผมกินยันตอนเที่ยงคืนนะเพื่อนๆเพราะว่าผมปกตินอนดึกไง มื้อสุดท้ายคือช่วงเที่ยงคืนแล้วก็ผมตื่นสายกว่าน้องเขาจะได้กินอีกทีนึงก็อาจจะ10 โมงเช้าหรือว่าเที่ยงหรือบ่ายโมงไปเลยอะประมาณเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาแชร์กันเรื่องน้องหางเปื่อยเนาะก็หางเปื่อยครีบเปื่อยก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวน้องเจ็บน้องอาจจะเจ็บแต่เจ็บไม่เยอะนะครับก็คือใช้กรรไกรค่อยๆตัดเล็มกะเลยว่าช่วงที่มันเปื่อยเนี่ยมันจะถึงช่วงไหนเราก็กะเราก็ใช้กรรไกรตัดเล็มเล็มไปเลยครับก็จะฟื้นเหมือนน้องผมไม่งั้นมันจะเปื่อยต่อไปเรื่อยๆนะก็เอามาแชร์กันแล้วก็วิธีทำให้ปลาเชื่องนะเพื่อนๆก็ใครฟังจบหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว